สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันนะครับกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาปลูกบัวบกโคกกันนะคุณผู้ชมซึ่งเราขุดมาจากป่าโคกนั่นเองนะฮะหลังที่เราได้กลับบ้านมาได้สักพักหนึ่งเนาะคุณผู้ชมนี่นะฮะ กลับต่างจังหวัดมาเราก็ขุดมานั่นเองประมาณนี้เลย ห้าหัวนั่นเองนะครับผมส่วนหัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นหัวดั้งเดิมที่อยู่นี่อยู่แล้วนะฮะเราจะมาเปลี่ยน <coughs> กระถางนะผมให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองโดยการใส่กระถางตัวนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนี่ ส่วนดินที่ผมใช้นะผมจะใช้เป็นดินตัวนี้เลยนะเป็นดินสำหรับปลูกไม้ประดับทั่วไปเลยคุณผู้ชมนี่สามารถซื้อได้เนาะนี่ฮะ โอเค เดี๋ยวจะปลูกรวมกันในกระถางเดียวนี่เลย ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้อง ปูพื้นซะก่อน ปูพื้นดินนะฮะ นี่จะเป็นเนื้อดินของเรา ใส่ลงไปเลย โอเคนะคุณผู้ชมเราปูมาแบบนี้นะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะปลูกแบบ กลบไปทั้งหัวเลยจะไม่หัวออกมานะคุณผู้ชม วางลงไปเลย โอ้โหแค่หัวเดียวก็เต็มแล้วจะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ตามด้วย หัวกลาง ปลูกใกล้ๆกันเลยฮะ มันจะเป็นตัวพยาธินี่แหละ มีพยาธิด้วยคุณผู้ชม สงสัยสองหัวนี้เราจะต้องแยกปลูกต่างหากนะคุณผู้ชม อ้าวเจออีกแล้ว ตัวที่สองหรือเปล่า โอเคนะเราได้ประมาณนี้ เราก็จะมาฝังดินกันเลย กลบดินเลยฮะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆคุณผู้ชม ใส่หมดถุงเลยแล้วกัน เกลี่ยพื้นที่ จากนั้นก็รดน้ำนะ เป็นอันเสร็จสิ้นนั้นฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ฝั่งนี้กันนะฮะ นี่เลย อ่า ลึกหรือเปล่าไม่ลึกนะ ตรงนี้จะต้องต่ำนิดหน่อย อืม เรียบร้อยคุณผู้ชม สวยงาม จากนั้นก็รอเขางอกเป็นอันจบนะฮะ